ในวิธีการเจริญพระกรรมฐาน วันนี้ก็คงว่ากันเรื่องวิปัสสนาญาณ เบื่อไหมวิปัสสนา ไม่เบื่อเลยไม่เบื่อก็พูดต่อ คำว่าวิปัสสนาแปลว่ารู้แจ้งเห็นจริง ก็ขอบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททราบตามความเป็นจริง ในที่บางแห่งมันจะพูดว่าที่นี่เป็นสำนักวิปัสสนาที่นี่เป็นสำนักสมถะ ความจริงสมถะกับวิปัสสนาเนี่ยมันแยกกันไม่ออก ถ้าทำเฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่งอันนี้ไม่มีผลเลย การเจริญสมถะภาวนาก็ต้องใช้ปัญญา สมถะคือสมาธิต้องใช้ปัญญาเข้าช่วย ถ้าไม่ใช้ปัญญาเข้าช่วยการเจริญสมาธิก็ไม่มีผล เพราะว่าไม่มีความเข้าใจว่าสมาธิคืออะไร ไอ้ตัวที่เข้าใจว่าสมาธิคืออะไรนั่นคือปัญญา ต่อมาเจอวิปัสสนาญาณถ้าไม่มีสมาธิคุม อารมณ์ไม่ทรงตัววิปัสสนาญาณก็ไม่เกิดผล รวมความแล้วทั้งสมถะก็ดีวิปัสสนาญาณก็ดีต้องใช้ร่วมกัน แต่การใช้ร่วมกันจะใช้เฉพาะสองอย่างไม่ได้ต้องมีศีลด้วย คือการเจริญกรรมฐานต้องมีทั้งศีลสมาธิปัญญา นี่การเจริญวิปัสสนาญาณบรรดาท่านพุทธบริษัทจะทำรวดเดียวตลอดเวลานี่ก็ไม่ได้เหมือนกัน ถ้าถามว่าใครห้ามก็ต้องตอบว่าไม่ใช่ใครห้ามสมาธิไม่ทรงตัว เพราะการเจริญวิปัสสนาญาณใช้อารมณ์คิด ถ้าสมาธิคลายตัวก็อารมณ์คิดก็คิดออกนอกลู่นอกทาง นี่เวลาทำจริงๆอันดับแรกธรรมดาท่านพุทธบริษัทอันดับแรกให้สมาทานศีลก่อน เพราะว่าการเจริญกรรมฐานทั้งสองอย่างถ้าไม่มีศีลสมาธิไม่เกิด ถ้าสมาธิไม่มีปัญญาก็ไม่เกิด อันดับแรกต้องมีศีล เพื่อความมั่นใจของตัวเองให้สมาทานศีลซะก่อน ถ้าบกพร่องในศีลมาบ้างถือว่าเวลานั้นเราเป็นผู้มีศีลใจก็สบาย หลังจากนั้นตอนทำสมาธิ คำว่าสมาธินี่เราจะแพ้หรือชนะสมาธิก็อยู่ที่นิวรณ์ ถ้าขณะใดนิวรณ์กวนใจเวลานั้นสมาธิไม่เกิด เวลาที่ญาติโยมพุทธบริษัทจะทำสมาธิต้องพยายามกำจัดนิวรณ์ให้พ้นไปจากใจเฉพาะเวลานั้น ความจริงเรื่องนิวรณ์นี่เราฆ่ามันไม่ตายถ้าเราไม่ใช่พระอริยเจ้าเบื้องสูง พระอริยเจ้าเบื้องสูงขั้นอนาคามีก็ฆ่าได้แค่สองตัว จะฆ่าหมดห้าตัวต่อเมื่อเป็นพระอรหันต์ ฉะนั้นในเมื่อเรายังไม่เป็นพระอนาคามีและยังเราไม่เป็นพระอรหันต์ก็แค่แค่ระงับคือหลบหน้าชั่วคราว นิวรณ์ห้าประการเวลาที่ภาวนาจงอย่าคิดถึงก็คือว่าหนึ่ง ความรักในระหว่างเพศ รายการที่สองอารมณ์ไม่พอใจ รายการที่สามความง่วง รายการที่สี่จิตฟุ้งซ่านคิดนอกเรื่องนอกรอย และรายการที่ห้าสงสัยในผลการปฏิบัติ ทั้งห้าอย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่งบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้ามีในกำลังใจของท่านเวลานั้นสมาธิไม่เกิด ถ้าเวลาใดนิวรณ์ระงับเวลานั้นจิตของท่านเป็นปฐมฌาน จิตเป็นสุข ตรงความอันดับแรกเมื่อสมาธิทานศีลแล้วก็ต้องสู้กับอารมณ์วุ่นวายคือสมาธิ ต้องใช้สมาธิเข้าข่มอุทธัจจะกุกุจจะคือความวุ่นวายของใจ และการข่มอาจจะใช้เวลาได้ไม่นาน อาจใช้จะใช้เวลาใหม่ๆใช้เวลาสักหนึ่งนาทีบ้างครึ่งนาทีบ้างสองนาทีบ้าง จิตก็ตกอยู่ภายใต้อำนาจของนิวรณ์คิดโน่นคิดนี่ไปตามเรื่อง แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของจิตเราห้ามไม่ได้ ใดที่จิตรู้ลมหายใจเข้าหรือหายใจออกก็ตาม เวลานั้นจิตเป็นสมาธิ หรือว่าเวลานี้เรารู้คำภาวนาหรือเปล่าถ้าเราภาวนาอยู่ เราภาวนาว่ายังไงคำภาวนาทรงตัวไหมถ้าทรงตัวตามนั้นเวลานั้นจิตเป็นสมาธิ ก็ใหม่ๆก็ต้องสู้กันไปสู้กันมาเอาแน่นอนทั้งไม่ได้ ในเวลาปฏิบัติวิปัสสนาญาณจริงๆให้เริ่มต้นโดยการสมาทานศีล แล้วก็ทำจิตเป็นสมาธิโดยกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกก่อน เมื่อรู้ลมเข้าลมออกก็ใช้คำภาวนาตาม พอจิตเริ่มเป็นสุขต่อไปก็ใช้ปัญญาพิจารณา การใช้ปัญญาพิจารณานี่จะไม่ทรงตัวนานเพราะเดี๋ยวจิตก็เริ่มฟุ้งซ่าน ถ้าจิตเริ่มฟุ้งซ่านก็ทิ้งวิปัสสนาญาณที่จับสมถะภาวนาใหม่คือรู้ลมหายใจเข้าออกใหม่ ต้องสลับกันไปสลับกันมาแบบนี้ถ้าจิตของบรรดาท่านพุทธบริษัท สามารถเข้าทรงตัวถึงปฐมฌานเพียงใด เวลานั้นการกำจัดกิเลสขั้นพระโสดาบันสกิทาคามีก็มีขึ้น ก็ขอแนะนำเท่านี้นะ อาจจะเพียงว่าถ้าจะทำวิปัสสนาญาณให้เริ่มจับลมหายใจเข้าออกก่อนกับคำภาวนา พอจิตเริ่มเป็นสุขใจเริ่มสบายก็ใช้คำใช้ใช้ปัญญาทิ้งภาวนาเสีย ใช้ปัญญาพิจารณาแต่รู้ยังรู้ลมเข้าออกอยู่ ขณะใดที่ยังรู้ลมหายใจเข้าใจออกแล้วพิจารณาไปด้วยเวลานั้นจิตเป็นสมาธิมีกำลัง มีกำลังที่จะต่อสู้กับนิวรณ์ได้ สำหรับวิปัสสนาญาณวันนี้เป็นข้อที่ห้า ท่านเรียกว่านิพพิทาญาณ นิพพิทาญาณนี่แปลว่าเบื่อ มีอารมณ์เบื่อในร่างกายเบื่อในความเกิดเบื่อในความเป็นอยู่ กรวมความมาใช้ศัพท์ว่าเบื่อก็แล้วกันขอพูดเรื่องนี้ซะก่อน การเจริญวิปัสสนาญาณบรรดาท่านพุทธบริษัทมันมีท่านมีถึงเก้าข้อแต่ความจริงๆแล้วก็ มันก็เหมือนข้อเดียว การพิจารณาทั้งเก้าข้อก็พิจารณาที่ร่างกายอย่างเดียวเขาเรียกว่าร่างกายหรือขันธ์ห้าก็ได้เหมือนกัน เรียกง่ายๆก็เรียกว่าร่างกายดีกว่า ให้พิจารณาร่างกายเห็นว่ามีความเกิดและความดับนี่เป็นข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองให้พิจารณาร่างกายมีแต่ความดับอย่างเดียว ข้อที่สามพิจารณาร่างกายเห็นว่าเป็นโทษ ข้อที่สี่พิจารณาร่างกายเห็นว่าเป็นภัย ข้อที่ห้าเบื่อร่างกาย รวมความว่าการใช้วิปัสสนาญาณถ้ายังไม่ถึงนิพพิทาญาณเพียงใด ก็ชื่อว่าอารมณ์ของบรรดาท่านพุทธบริษัทยังไม่มีผลในวิปัสสนาญาณ นิพพิทาญาณนี่เป็นตัวแรกที่เข้าถึงผล แต่ผลที่เข้าถึงตอนแรกบรรดาท่านพุทธบริษัทอย่าคิดว่ามันจะทรงตัว เอากันแค่เบื่อเล็กน้อยเฉพาะเวลา ใหม่ๆนะเบื่อตลอดเวลาไม่ได้นะ คือไม่บังคับไม่ให้เบื่อตลอดเวลาแต่มันจะไม่เบื่อตลอดเวลา บางครั้งเราจะมีความรู้สึกเบื่อในร่างกายของเราเองเอาร่างกายเราไปสำคัญ แต่ก็บางครั้งมันก็ไม่เบื่ออารมณ์เบื่อมันจะน้อยกว่าอารมณ์ไม่เบื่อก็ช่างมัน ถือว่ามีความเบื่อบ้างก็แล้วกันเบื่อตรงไหนบรรดาแต่พุทธบริษัท เบื่อคิดว่าการเกิดก่อนจะเกิดขึ้นมาได้เนี่ยมาเต็มไปด้วยความทุกข์ เราไม่สามารถจะทบทวนความทุกข์ที่อยู่ในครรภ์มารดาได้ ถ้าเราสามารถทบทวนได้จะรู้สึกรู้สึกว่าเวลานั้นมันมีทุกข์หนัก จะเป็นเด็กตัวเล็กๆที่นั่งนอนอยู่ในห้องแคบๆร่างกายค่อยๆโตขึ้นทีละน้อยละน้อยแต่ห้องไม่ได้โตไปด้วย ทีแรกเมื่อปรากฏตัวขึ้นมา ปรากฏปฏิสนธิขึ้นมาจะรู้สึกว่าห้องในครรภ์มารดามันกว้างขวางมากมันก็ถ้ำใหญ่ๆ เพราะเวลานั้นร่างกายยังไม่มีมีแต่กำลังจิตเข้าไปสนธิกับก้อนเลือดเล็กน้อย ต่อมาเมื่อปรากฏร่างกายขึ้นร่างกายยังเล็กอยู่ยังไม่มีการคับแคบก็ยังสบายมีความรู้สึกสบาย ต่อมาเมื่อร่างกายใหญ่ขึ้นเต็มที่ มันเริ่มจะโตกว่ามดลูกธรรมดา แขนขาเหยียดไม่ไหวมันจะเลยมดลูกไปตอนนั้นก็เริ่มคับแคบ ต้องงอมืองอเท้าตอนนี้ก็มีทุกขเวทนา ในที่สุดก็ทนไม่ไหวต้องเคลื่อนออกมาทีนี้มันทุกข์หนัก แต่ทุกข์ตัวนี้เราไม่สามารถจะย้อนกลับไปเห็นได้ก็มาคิดทุกข์ข้างนอกก็แล้วกัน เมื่อเราออกจากครรภ์มารดาแล้วบรรดาท่านทุกคนจะสังเกตเด็กเล็กๆตัวท่านเองอาจจะจำไม่ได้ ออกจากครรภ์มารดาแล้วความกระทบกระทั่งขั้นแรกอยู่ในในครรภ์มารดามีแต่ความอบอุ่น ออกมากระทบอากาศภายนอกเข้ามีการแสบตัว จากความหนาวบ้างความร้อนบ้างก็มีการแสบตัวมาก เด็กจึงร้องไอ้ที่ร้องบางคนบอกเด็กร้องเสียงดังดีแข็งแรงในความจริงไม่ถูก มันร้องเพราะไม่ดีไม่ดีจึงร้อง ตอนนี้เราก็ยังไม่คิดก่อนก็ได้ก็มาคิดต่อไป ว่าตอนนั้นเด็กยังช่วยตัวเองไม่ได้ ทุกอย่างขึ้นกับพี่เลี้ยงหรือมารดา ความหิวเกิดขึ้นก็ยังพูดไม่ได้บอกว่าหิว หากินเองก็ไม่ได้ กว่าพี่เลี้ยงหรือมารดาจะทราบก็ต้องร้อง การที่จะหิวถึงร้องแสดงว่าหิวจัดมันเป็นทุกขเวทนาจัดความหิวเป็นความทุกข์ ในเมื่อปวดอุจจาระปัสสาวะก็ลุกไปถ่ายไม่ได้ต้องถ่ายรดตัวเองตัวนี้มันก็ตัวทุกข์ ทุกข์มาตั้งแต่เด็กพอถึงเด็กใหญ่หน่อยช่วยตัวเองได้บ้าง ก็มีความทุกข์อยู่ภายใต้บังคับบัญชาบ้างต้องเรียนหนังสือบ้าง ต้องมีทุกขเวทนาจากการป่วยไข้ไม่สบายบ้างต้องประกอบกิจการบานมะการงานบ้าง ต้องถูกบังคับบัญชาจากผู้ใหญ่ให้เป็นไปตามใจชอบของตนเองไม่ได้อารมณ์ก็เป็นทุกข์ ต่อมาไปถึงความเป็นผู้ใหญ่พอจะคิดได้ก็คิดว่าหนึ่งความหิวเป็นทุกข์ อย่างนี้เขาเรียกนิพัทธทุกข์ทุกข์เนืองนิดมันทุกข์ทุกวัน ความหิวเราไม่ได้หิววันละเวลา มันหิววันละหลายครั้งหลายเวลา กินแล้วมันก็อิ่มอิ่มแล้วก็หิวหิวแล้วก็กินกินแล้วก็อิ่มอิ่มแล้วก็หิว กิจการงานที่ต้องประกอบกิจการงานต่างมีความเหนื่อยยากจุดใหญ่สำคัญมาจากหิวเป็นต้นเหตุ ความหิวเป็นใหญ่ เครื่องแต่งตัวเครื่องประดับและบ้านช่องเราสร้างไว้มันก็นานพัง เครื่องแต่งตัวชุดนึงก็หลายวันจะหลายวันจะต้องเปลี่ยน แต่ความหิวเนี่ยมันต้องเปลี่ยนจากความหิวกับความอิ่มว่าอิ่มวันละหลายครั้ง ก็ชื่อว่าหิวเป็นตัวทุกข์ใหญ่ ต่อมาก็ความปรารถนาไม่ค่อยจะสมหวังก็เป็นอาการของความทุกข์ ความป่วยไข้ไม่สบายก็เป็นอาการของความทุกข์ ความแก่ที่เข้ามาถึงเราก็เป็นอาการของความทุกข์ ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเข้ามาถึงก็มีอาการของความทุกข์ ก่อนจะตายมีทุกขเวทนาอย่างหนักมันหนักที่สุดก็เป็นความทุกข์ เมื่อพิจารณาตามนี้แล้วก็คิดว่าร่างกายนี้น่าเบื่อ และสิ่งที่น่าเบื่อต่อไปก็นั่นก็คือว่าถ้าเรายังไม่สิ้นกิเลสเพียงใด การเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะยังมีอยู่ ตายจากความเป็นคนมาเกิดเป็นคนก็ยังดี ส่วนใหญ่ก็ไปอบายภูมิจะไปสวรรค์เนี่ยภูมิก็มีน้อย ถ้าไปเกิดในอบายภูมิมีนรกเป็นต้นมาทุกข์หนักกว่านี้ ก็รวมความว่าถ้าเรายังเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนี้เราก็ไม่สิ้นทุกข์ ฉะนั้นการเกิดประเภทนี้เป็นของน่าเบื่อนี่ดูในนิพพิทายานนะ มันจะเบื่อวันละนิดวันละหน่อยบางทีก็เบื่อหนึ่งวันไม่เบื่อสักสิบวันก็ช่างไปก็ยังมีความเบื่อ สมมติว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทเกิดมีอารมณ์เบื่อขึ้นมาเบื่อจริงๆถ้าเบื่อสักสองสามนาทีต่อหนึ่งปี เอาปีหนึ่งเบื่อครั้ง ไม่ไหวไหม ดีนะที่นั่งเนี่ยดีไม่ดีไม่เบื่อเลยเนี่ย นะ ปีหนึ่งเบื่อครั้งและสองปีเบื่อครั้งเบื่อครั้งละสองนาทีให้มันเบื่อจริงๆถ้าทำอย่างนี้ได้นะ ผลก็มีผลใหญ่ก็มีกับบรรดาท่านพุทธบริษัท จะยกตัวอย่างให้ฟังสักท่านหนึ่งเอาไหม นิทานนี่พร้อมรับนะ เป็นพระสูตรเรื่องของท่านจุลบันทก ท่านจุลบันทกที่ความจริงเป็นน้องชายของท่านมหาบันทก เป็นพระที่มีบุญญาธิการมาก แต่ว่าในตอนต้นกรรมที่เป็นอกุศลสนอง กลายเป็นคนโง่ไป เข้ามาบวชอยู่กับพระพี่ชาย สี่เดือน พระพี่ชายท่องคาถาสรรเสริญพุทธคุณคือคืออิติปิโสบทต้น สี่เดือนท่านจำไม่ได้เลย ฉลาดไหม ฉลาดมากไปหน่อยนะไม่ใช่ฉลาดพอดี พี่ชายพี่ชายเป็นพระอรหันต์เป็นสมิทายาน พี่ชายก็พิจารณาว่าน้องชายของเรา ถ้าขืนอยู่กับเรานี่ก็เอาดีไม่ได้ เราเองก็ไม่สามารถจะสงเคราะห์น้องชายได้ความจริงอรหันต์เป็นสมิทายานนั้นท่านทราบ ว่าผลใหญ่จะมีกับใครเมื่อไรที่ไหนใครจะเป็นผู้ช่วยเหลืออันนี้ท่านทราบเป็นสมิทายานสำคัญมาก ท่านก็ทราบว่าคนที่จะสงเคราะห์ได้น้องชายได้ก็มีพระพุทธเจ้าองค์เดียว ในเมื่อพิจารณาอย่างนั้นแล้วท่านก็ขับน้องชาย ท่านถือว่าถ้ายังมีความรักในความเยื่อใยว่าเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่สำหรับน้องชายนะ ความเป็นอรหันต์จะไม่มี ต้องตัดเยื่อใยคือความรักในต้นตระกูลเสียก่อน ท่านก็ขับพระจุลบันทกให้ออกไปพ้นสำนักของท่าน พระจุลบันทกเมื่อพ่อตายแม่ตายแล้วไม่มีใครมีแต่พี่มีมีพี่ก็เหมือนพี่เป็นพ่อ ในเมื่อพี่ขับก็ไม่ทราบจะไปไหนก็ไปลาพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าถามว่าเธอจะไปไหนท่านบอกว่าพี่ชายขับอยู่ไม่ได้ต้องไป พระพุทธเจ้าก็ถามว่าเธอบวชในสำนักของใคร ท่านจุลปันถกก็ตอบว่าบวชในสำนักของพระองค์พระเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าก็บอกว่าถ้าพี่ชายของเธอขับก็จงอยู่กับฉัน ท่านก็เลยอยู่กับพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าจึงให้ฝึกกรรมฐานใช้ผ้าเช็ดหน้าขาวๆที่สะอาดมากผืนหนึ่งส่งให้ และว่าเธอจงเอามือเอาวางมือวางเข้าหงายมือขึ้น แล้วผ้าที่ใส่ฝ่ามือ ถ้ามืออีกมือหนึ่งทับลงไปแล้วคลึงไปคลึงมา ถ้าภาวนาว่าระโชหนังระชังนาติภาวนาอย่างนี้เรื่อยๆไป ท่านก็ภาวนาอย่างนี้เรื่อยๆไปสักครู่เดียว ก็ลืมตาขึ้นดู เห็นไอ้ผ้าขาวๆที่สะอาดที่สุดมันกลายเป็นผ้าดำเพราะเปื้อนมือใครในมือในอุ้งมือ ท่านก็พิจารณาว่าร่างกายของเรานี่แค่ที่มือท่านยังสกปรกขนาดนี้ ถ้าในร่างกายทั้งหมดไม่สกปรกยิ่งไปกว่านี้หรือ เพียงเท่านี้บรรดาญาโยมพุทธบริษัทท่านตัดกิเลสไปเป็นพระอรหันต์ทันที ตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทอรหันต์เป็นพระอรหันต์ทันที ต่อมาก็ อานุภาพมากองค์นี้ รุ่งวันรุ่งขึ้นนางวิสาขาก็นิมนต์พระพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระสงฆ์ทั้งหมด ไปฉันอาหารเพลในบ้าน พระพุทธเจ้าก็แจ้งพระมหาปัณฑกพระมหาปัณฑกนี่เป็นพระตุเทศ เป็นคนนิมนต์พระ ถ้ามหาปัณฑกก็นิมนต์พระทั้งหมดเว้นน้องชายคนเดียว เอาไหม ที่นั่งฟังอยู่เนี่ยคิดอรหันต์อคติไหม นะ เอาละนี่นั่งด่าพระอรหันต์กันแล้วเนี่ยตกนรกนะ ใครนึกด่า น้องชายไม่นิมนต์พระอื่นทั้งห้าร้อยองค์นิมนต์หมด ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะต้องการประกาศอานุภาพของพระน้องชาย แต่ความจริงพี่ชายกับน้องชายเมื่อรู้อรหันต์แล้วยังไม่พบกันนะก็อยู่คนละสำนัก น้องชายอยู่พระพุทธเจ้า ในเมื่อพระไปหมดพร้อมกัน ที่บ้านนางวิสาขา ก็พระพุทธเจ้าบอกว่าวิสาขาพระยังมาไม่หมด ที่นางวิสาขาถามว่าถามว่าเพราะอะไร ท่านบอกมีพระยังหลงที่วิหารองค์หนึ่ง นางวิสาขาก็ใช้คนไปนิมนต์ ปรากฏว่าไปถึงที่นั่น มีพระอยู่เต็มวิหารเลย รูปร่างหน้าตาเหมือนกันหมด แต่ตายคนนั้นก็กลับเข้ามาก็บอกว่าไม่ใช่มีพระองค์เดียวแล้วมีพระเต็มวิหารสักพันองค์ นางวิสาขาก็ทูลถามพระเจ้าบอกมีพระองค์เดียวทำไมมีพระมาก ถ้าบอกมีองค์เดียวชื่อจุลบันทก ให้คนนั้นกลับไปใหม่ กลับไปถามว่าใครชื่อจุลบันทกอีตานั่นก็กลับไป คนต้นบอกฉันจุลบันทกอีกพันคนก็จุลบันทกเหมือนกันหมดตานั่นเห็นถกมากเลยอยู่ไม่ได้กลับมาใหม่ ต้องถกตั้งพันถกใช่ไหม กลับมาใหม่ ถ้ากลับมาใหม่พระเจ้าบอกกลับไปใหม่ถ้าคนไหนพูดก่อนจับมือองค์นั้นไว้ ท่านกลับไปใหม่ก็ถามว่าองค์ไหนชื่อจุลปันถกก็รับ องค์ต้นจริงว่าฉันชื่อจุลปันถกอีกพันคนก็จุลเหมือนกันเขาเลยจับมือมันไว้ เมื่อจับมือของต้นไว้อีกพันคนก็หายไปองค์พันองค์ก็หายไปเนี่ย รวมความว่าเป็นพระที่มีอานุภาพมาก แต่นี้มาพูดตรงนี้ก็พูดถึงว่าทำไมเมื่อพระจุลปันถก ตอนบวชใหม่ๆจึงเป็นคนโง่ ท่านก็บอกว่าเพราะอานิสงส์อานิสงส์เก่าที่เป็นกรรมที่เป็นอกุศล คือว่าสมัยก่อนท่านจุลปันถกน่าเป็นคนเป็นคนฉลาดชาติก่อนๆเวลาบวชพระก็มีพระองค์หนึ่งท่านปัญญาทึบ ท่องหนังสือจำไม่ค่อยจะได้ ท่านจุลปันถกก็ไปหัวเราะเยาะท่าน อานิสงส์ที่หัวเราะเยาะพระที่จำไม่ค่อยได้ชาติหลังนี่จริงๆเป็นคนโง่ในตอนต้น คือว่าในตอนต้นอกุศลให้ผล และพระก็ถามพระพุทธเจ้าว่าทำไมท่านจุลปันถก เมื่อเจริญกรรมฐานประเดี๋ยวเดียวจึงเป็นอรหันต์และมีอานุภาพมาก พระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่าเพราะกรรมเก่าที่เขาทำความดีไว้ไอ้ความดีความชั่วในบรรดาญาโยมมันให้ผลกับเราในชาตินี้ทั้งสองอย่างนะ ดูตัวอย่างท่านจุลปันถก พระก็ถามว่าความดีคืออะไรพระพุทธเจ้าบอกว่าท่านใช้ศัพท์ว่าดึกดำบรรพ์ ในสมัยดึกดำบรรพ์ที่นานมาแล้วไม่ใช่อตีเตกาเล บาลีโดยมากมักจะขึ้นต้นว่าอตีเตกาเลในอดีตกาล แต่บทนี้ขึ้นต้นว่าดึกดำบรรพ์ ว่าในดึกดำบรรพ์นานมาแล้วมีพระราชาองค์หนึ่งครองประเทศ วันหนึ่งทรงเสด็จเสด็จเลียบพระนคร เวลานั้นเป็นฤดูร้อนเหงื่อก็ไหล เมื่อขณะที่นั่งนั่งแคร่เขาหามไปเลียบพระนครเมื่อเหงื่อไหลก็นำผ้าเช็ดหน้าขาวๆมาเช็ดตัว เช็ดไปเช็ดมาเช็ดมาเช็ดไปเอาผ้ามาดูปรากฏผ้าเปื้อนเหงื่อมันก็ดำ มีความสกปรกเธอยังนึกว่าร่างกายของเราสกปรกขนาดนี้เชียวหรือ ความจริงร่างกายไม่ใช่สภาพสะอาดมันเป็นของสกปรกเป็นของน่าเกลียดไม่น่าจะเมาติดร่างกายเลย แต่ความรู้สึกนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท ท่านจุลมันถกคิดเพียงเท่านั้นนะ วันหลังต่อมาทั้งชาติไม่ได้คิดอีก แล้วก็ต่อมาอีกหลายสิบชาติก็ไม่ได้คิดอีก คิดนิดเดียวเวลานั้นเท่านั้นจะรวมเวลาแล้วสักสองนาทีจะได้หรือเปล่าก็ไม่ทราบ แต่มาในชาติสุดท้ายที่มีบารมีเต็ม ท่านจุลมันถกก็มาบรรลุอรหันต์ด้วยกรรมฐานกองนี้กองเดียวกันคือใช้ผ้าเช็ดหน้ามาคลึงเหมือนกับเช็ดตัว เห็นผ้าสกปรกก็เกิดนิพพิทาญาณมีความเบื่อหน่ายเกิดขึ้น ต่อมาก็ได้สังขารุเปกขาญาณวางเฉยในร่างกายเป็นพระอรหันต์ ก็รวมความว่าวันนี้ญาติโยมพุทธบริษัท มาศึกษากันเรื่องนิพพิทาญาณ ก็ดูตัวอย่างพระจุลวันทก ว่าท่านจุลวันทกท่านรู้สึกว่าร่างกายของเราน่าเกลียดสกปรกแค่เวลาประเดี๋ยวเดียว นั่งคันหามไป แล้วก็ผ้าเช็ดหน้ามาเช็ดตัวนึกตาม ผ้าสกปรกก็มองดูผ้าคิดว่าร่างกายสกปรกขนาดนี้จะหรือมีความรู้สึกรังเกียจร่างกาย แต่ว่าความเป็นพระราชาก็รังเกียจไม่ได้นานเพราะก็หามไป ต่อไปก็ลืมความรังเกียจลืมทั้งชาติไม่เคยนึกถึง และต่อมาอีกหลายสิบชาติไม่ได้นึกถึง แต่ผลความดีที่มีอานิสงส์นี้มาสนองชาติสุดท้าย นี่ถ้าบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลาย พิจารณาร่างกายให้เกิดเป็นนิพพิทาญาณคำว่านิพพิทาญาณเป็นภาษาบาลีให้เบื่อร่างกายนิพพิทาแปลว่าเบื่อ มีความเบื่อในร่างกายจะเบื่อวันละหนึ่งนาทีบางทีมันมันถี่ไปเอาเจ็ดวันเบื่อครั้งก็ได้นะ แล้วเจ็ดวันมันถี่ไปก็หนึ่งเดือนเบื่อสักหน่อยหนึ่งได้ ไหวไหม เบื่อหรือไม่เบื่อ นี่ ต้องนั่งดูว่าส่วนไหนมันน่าเบื่อ ก็คิดว่าถ้าความหิวเกิดขึ้น ถ้าบังเอิญมานึกได้คิดว่าร่างกายนี้น่าเบื่อจริงนะ กินไม่รู้จักจบ กินเท่าไรก็ไม่อิ่มจริงกินประเดี๋ยวอิ่มประเดี๋ยวก็หิวใหม่มันก็น่าเบื่อต่อจุดเบื่อนะ ถ้าประกอบกิจการงานมันต้องรีบไปทำงานเราจะพักผ่อนสบายก็ต้องรีบไปพักไม่ได้ ก็คิดว่าถ้าไม่เราไม่มีร่างกายเราไม่ต้องทำงานเหน็ดเหนื่อยไม่ต้องรีบไปอย่างนี้ มันน่าเบื่อที่เราจะพักผ่อนมันก็ไม่ได้จำเป็นต้องทำงานหาจุดเบื่อใช่ไหม แต่ว่าการป่วยไข้ไม่สบายนิดหน่อยเกิดขึ้นก็คิดว่าร่างกายนี้ถ้าเราไม่มีร่างกายการป่วยก็ไม่มี เมื่อมีร่างกายมันป่วยอย่างนี้ร่างกายนี้ก็น่าเบื่อเอาอย่างนี้เป็นต้น ตรงความว่าหาจุดใดจุดหนึ่งคิดทบทวนคือว่าก่อนหลับก็ได้ คิดทบทวนวันนี้มีอะไรบ้างในส่วนของร่างกายเราที่น่าเบื่อ ก็ตัดสินใจว่าเราควรจะเบื่อมัน ตั้งใจต่อไปว่าคิดว่าร่างกายที่น่าเบื่ออย่างนี้ต่อไปจะไม่มีเข้ามากับเราอีก เราจะไม่มีการเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาและพรหมเราต้องการจุดเดียวคือนิพพาน คิดทบทวนแบบนี้จะฝึกไว้เป็นแบบฉบับก็ได้นะ ถ้าคิดเอาไว้คิดพิจารณาเวลาเจริญกรรมฐานก็ต้องสังเกตให้ดี ว่าคิดไปคิดมาคิดมาไปถ้าจิตเริ่มฟุ้งซ่าน ถ้าจิตเริ่มฟุ้งซ่านก็เลิกคิดเริ่มจับลมหายใจเข้าออกใหม่ ให้ใจเข้ารู้ให้ใจออกรู้ แล้วภาวนาไปด้วยขณะใดที่รู้ลมเข้าลมออกรู้คำภาวนาเวลานั้นจิตเป็นสมาธิ พอจิตเป็นสุขเริ่มพิจารณาใหม่ เนี่ยบางท่านบางทีก็ทำกันแบบนี้นะบางคน มันทำไม่เหมือนกัน บางท่านใช้สมถะขึ้นต้นทำสมาธิก่อน บางท่านใช้วิปัสสนาญาณขึ้นต้น พวกที่ใช้วิปัสสนาญาณขึ้นต้นเมื่อเขาสมาทานศีลแล้วนั่งเรียบร้อยแล้วนอนก็ตามนั่งนอนยืนเดินเหมือนกันนะไม่ต้องเลือก เขาใคร่ครวญพิจารณาร่างกายก่อนตามที่เราจะเห็นชอบ พิจารณาไปพิจารณาไปจิตจะรวมตัวทีละน้อยละน้อยท่านนอนนะท่านนอนจะได้ผลมาก รวมตัวทีน้อยในที่สุดจิตเริ่มเป็นสมาธิมากขึ้นมากขึ้นขณะพิจารณา เมื่อจิตเข้าถึงฌานมันจะตัดหลับทันที อันนี้มีประโยชน์มาก ถ้าหลับในขณะนั้นเป็นกำลังฌาน หลับกี่ชั่วโมงเขาถือว่าทรงฌานและวิปัสสนาญาณข้อนั้นหยุดก่อนจะตื่นนี่ประโยชน์เยอะนะ หากินทางขี้เกียจนี่สะดวกบรรลุง่ายใช่ไหม นั่งบ้างนอนบ้างฉันเองแค่ล่อนอนเป็นพื้นฐานเหมือนกัน ไม่ใช่ไม่ใช่ไปนอนเมื่อแก่แล้วหนุ่มก็นอนนะ ทั้งนั่งทั้งนอนนั่งนั่งนอนนอน คือว่ากลางวันเรามีงานใช่ไหมเราก็มีงานทำกลางคืนนั่งเครียดมันก็ฝืนเกินไปย้ายฝืน ถ้านั่งรู้สึกว่าฝืนจงนอน ถ้านั่งแล้วอยากจะนั่งนั่งแบบนี้ไม่สบายนั่งขัดสมาธิไม่สบายก็นั่งพับเพียบ นั่งพับเพียบไม่สบายก็นั่งเก้าอี้นั่งเหยียดขาก็ตามใจชอบนั่งให้มันสบายอย่าฝืน ถ้ามานั่งไม่สบายก็นอนนอนไม่ชอบก็ยืนยืนไม่ชอบก็เดินเดินเขาเรียกจงกรม รวมความมาทำได้ทั้งสี่อิริยาบถนะ แล้ววันนี้นิพพิทาญาณโอ้นิพพิทาญาณนี่เป็นอารมณ์ของพระอนาคามีนะอย่าเพิ่งเป็นกันนะ เดี๋ยวทางสถานีตำรวจต้องทำซื้อหย่าร้างกันเป็นแถวๆเดี๋ยวพระจะถูกปืนนะที่อายุลูกผัวเมียเขาแตกกันนะโอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่น่าสอน <coughs> เอาเลย โง่